เอ้ยร้านใหม่เหรอพี่
ได้
เอ้าไม่ได้อยู่ชั้นสี่แล้วเหรอพี่
แม่งมาแบบมารอบนี้แม่งโตกว่าเราอีกดูเลยสูงแบบโอ้ไม่เจอนานกี่ปีแล้ววะเป็นปีเลยปะ
ได้อยู่พี่
เป็นปีนะตอนนี้โตดูดิสูงเลยอ่ะเป็นหนุ่มแล้วอ่ะเอาอะไรมาขาย
ผมมีแต่เก๊ก้ำกึ่งเลยพี่
เอามามาดูไม่เป็นไรมาดู
เชิญชมครับ
อืมเก๋ทั้งนั้นเลย
เราโถพี่
อ๋อไม่ใช่
มือมาอยู่แล้ว
ใช่ไหม
หยิบอะไรก็ขายได้
อันนี้มันลึกอ่ะอย่างคุณเล่นพาไปลึกนะ
ลึกลึกลึก
เออบางทีลูกค้า
ลึกก็ได้ใหม่ก็ได้ครับผม
เพราะลูกค้าอาจจะนี่นี่เล่นพาไปลึกเลยดูดิ
ลึกก็ได้ใหม่ก็ได้ผม
แต่ที่มองเห็นตอนนี้เนี่ยคือเอาแบบได้ซื้อนะซื้ออุดหนุนกันสักเหรียญนะ
ได้เลย
พี่ชอบเนี่ยพ่อผม
เฮ้ย
ชอบผมอันนี้เป็นเนื้อเงินไหม
ทีเนื้อเงินนะพี่ หยิบทีเด็ดด้วยนะโอ้หยิบทีเด็ด
ใช่เหรอวะทีเด็ดจริงปะวะ
สภาพเดียวกันนี่ผมเคยขายลูกค้าไปเก้าพัน เอาไปบอยเอาห้าพันห้าพอเลย
ห้าพันห้า
ใช่เลย
สองร้อยได้ไหม
เฮ้ย ต่อตกใจเลยคือพี่ต่อเหลือห้าพันสามใช่ไหมพี่
สองร้อย ซื้อสองร้อยนี่แหละเอาจริง
เอาดีๆพี่เอาดีๆไม่เป็นไรเอา
เอาดีอะ สักสองพันได้ปะล่ะ มีเหตุผล
สองพันไม่ได้เอาละสี่ห้า
โอ้โหสี่ห้าเลยเหรอ
สี่ห้าสี่ห้า
ไม่ต่อซื้อนะพี่ต่อซื้อนะเนื้อเงินอ่ะอืม
ต่อซื้อต่อซื้อพี่รู้กันรู้รู้รู้
นะ ได้จบเลยไม่ได้แบบดึงนาน
อ่าโอเค
สามพัน